หาผลิตภัณฑ์ในการดูแลตัวเองนะคะ วิตามินอาหารเสริมค่ะ วันนี้คุณมิ้นท์สรทันรออยู่ด้านนู้นแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้มาดูแลสุขภาพกันนะคะอามอยู่กับคุณมิ้นค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องอาร์มค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่ายุคนี้เนี่ยเป็นยุคที่เราจะต้องดูแลตัวเองให้ดีดีมากๆเลย โรคภัยไข้เจ็บอยู่รอบตัวเราจริง
ค่ะ
ๆ ก็ต้องขออนุญาตเล่าเรื่องตัวเองให้คุณผู้ชมได้ได้ฟังเนาะเพราะว่ามิ้นเป็นคนที่วิ่งงานเยอะจริงๆ ตื่นตีสี่ตีห้าทุกวันคุณผู้ชมแล้ววิ่งงานเนี่ยวันวันหนึ่งก็สี่ห้างานกว่าจะนอนก็เที่ยงคืน มันทำให้เรารู้สึกว่าเราอะเริ่มรู้สึกไม่ค่อยไหวเหมือนกัน และไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองเลยค่ะน้องอาร์มคุณผู้ชมคุณผู้ชมอย่าละเลยนะ เพราะอะไรเพราะว่าตัวมิ้นเองเนี่ยไม่ค่อยออกกำลังกาย และเป็นคนที่เลี้ยงน้องหมารักมากกินนอนหอมฟัดกันอยู่อย่างเงี้ยทั้งวันคุณผู้ชมเคยมีอาการแบบนี้ไหมคะวันหนึ่งหรือทุกๆเช้าเราตื่นมาเราจะเริ่มแบบคันจมูกน้ำมูกไหลคันลูกตาบางทีตาเราเริ่มบวมแบบเนี้ยคุณผู้ชมมันเริ่มเหมือนเราอะจะเป็นภูมิแพ้บางครั้งปวดไปถึงเนี่ยข้างในจมูกเหมือนเราจะเป็นไซนัสใช่ไหมคะพออายุเยอะขึ้นเยอะขึ้นปีนี้มินก็สี่สิบหกแล้วเนาะมันก็เริ่มบางวันเราก็เริ่มนอนไม่ค่อยหลับเราไปพึ่งยานอนหลับคุณผู้ชมบางวันเนี่ยเราทานยานอนหลับไม่รู้ว่าเยอะไปหรือเปล่าหรือนอนเยอะไปตื่นเช้ามาเนี่ยมันไม่สดชื่นนะคะคุณผู้ชมมันเพลียมันไม่มีแรงทำงานแทบไม่ได้เลยคุณผู้ชมมานั่งคิดเฮ้ยเราเป็นหัวหน้าครอบครัวเราเป็นเสาหลักของครอบครัวเราป่วยไม่ได้ค่ะก็เลยหาวิธีในการที่จะดูแลตัวเองเอาแบบปลอดภัยแล้วดีที่สุดมินก็เลยไปปรึกษาผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญท่านหนึ่งนะคะท่านเป็นด็อกเตอร์ท่านชื่อ
ค่ะ
Doctor Jel ค่ะไปเล่าอาการให้ท่านฟังว่าอาการของมิ้นเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ โชคดีมากๆ Doctor Jel ท่านกำลังทำผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวหนึ่งคุณผู้ชมที่ช่วยในเรื่องของภูมิแพ้อยู่พอดีเลยท่านบอกคุณมิ้นเป็นภูมิแพ้ครับคุณมิ้นจะต้องทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเกี่ยวกับภูมิแพ้คุณผู้ชมถ้ามีอาการแบบมิ้นมิ้นขอแนะนำให้ทานตัวนี้เลยค่ะชิเซนตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เป็นสมุนไพรเป็นสุดยอดสมุนไพรที่ช่วยในเรื่องของลดอาการภูมิแพ้ไม่ว่าจะเป็นเห็ดหลินจือถั่งเช่านะคะช่วยในเรื่องของการลดภูมิแพ้ได้จริงๆแถมแก้อาการอ่อนเพลียเพิ่มความกระปรี้กระเป๋าช่วยทำให้เรานอนหลับง่ายนอนหลับสบายนอนหลับลึกแล้วทานง่ายคุณผู้ชมแค่วันละสองเม็ดเท่านั้นเองลองทานดูก่อนนะคะช่วงแรกๆที่มิ้นเอาไปรับประทานนะคะสักสองอาทิตย์อาทิตย์แรกเนี่ยเราจะรู้ได้เลยว่าเรานอนหลับสบายอาทิตย์ต่อมาคุณผู้ชมลองสังเกตตัวเองตื่นเช้ามาค่ะน้ำมูกมันไม่ค่อยไหลละตามันไม่ค่อยบวมไม่ค่อยคันตามลูกตาละทั้งๆที่เรายังนอนฟัดน้องหมากอดน้องหมาหอมน้องหมาเหมือนเดิมข้อดีก็คือนอนหลับลึกคุณผู้ชมนอนหลับสบายนอนหลับเพียงพอตื่นเช้ามาสดชื่นแจ่มใสอาการอย่างเงี้ยไม่อ่อนเพลียเลยทำให้ระหว่างวันไม่ต้องทานกาแฟไม่ต้องดื่มเครื่องดื่มชูกำลังเหมือนแต่ก่อนส่งให้คุณพ่อคุณแม่เลยค่ะพ่อมิ้นอายุเจ็ดสิบสี่คุณแม่ก็เจ็ดสิบแล้วเนาะปกติชวนท่านไปไหนไม่ไป
ค่ะ
ท่านจะป่วยง่ายค่ะ ผู้สูงอายุเนาะพอมิ้นส่งให้คุณพ่อคุณแม่ทานนะคะ คุณพ่อคุณแม่เขาจะทานเช้าสองเม็ดเย็นสองเม็ดทุกวันนี้ชวนคุณพ่อคุณแม่ไปวัด คุณพ่อคุณแม่ถามมินว่าไงรู้ไหมคะไปกี่วัดลูกวันนี้ คือเขาสู้มากแล้วแววตาของพ่อแม่เราเวลาเขาแบบอยากจะไปไหนกับเราอ่ะเขาจะแบบมีแววตาที่สดชื่นไปไหนแล้วแบบกระปี้กระเป๋าแล้วมีความสุข จะบอกว่านะคะตัวชิเซนตัวนี้คือดีจริงๆคุณผู้ชมนะคะ เราเนี่ยให้คุณพ่อคุณแม่รับประทาน แล้วให้คุณพ่อคุณแม่ไปตรวจสุขภาพประจำปีคุณหมอบอกเลยว่าผู้เชี่ยวชาญบอกเลยว่าสุขภาพคุณพ่อคุณแม่อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ ภูมิคุ้มกันดีมากๆ และที่สำคัญนะคะ ค่าไขมันก็ลดลง ความดันก็อยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะ จากแต่ก่อนคุณพ่อคุณแม่มิ้นท์จะต้องหาคุณหมอเนาะท่านมีโรคประจำตัว ทุกๆสองเดือนทั้งสองท่านเลยต้องเจอคุณหมอ หลังจากที่รับทานชิเซนไปอ่ะคุณหมอนัดยังไงรู้ไหมคุณผู้ชมสี่เดือนครั้งห้าเดือนครั้ง คือสุขภาพดีมากๆ ต้องบอกเลยนะคะ ใครที่อยากจะเห็นผลชัดเจน อยากจะเห็นผลเร็วเช้าสองเม็ดเย็นสองเม็ดแบบคุณพ่อคุณแม่มิ้นก็ได้นะคะ เรียนบอกเลยชิเซนตัวนี้เป็นสมุนไพรคุณผู้ชมไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลทานได้ยาวๆ มาในรูปแบบของ softgel แบบนี้คุณผู้ชมขาทานง่ายจริงๆ ดูซึมดีดูซึมไวนะคะ แล้วก็ไม่มีสารตกค้างใดๆในร่างกาย มั่นใจอีกหนึ่งอย่างค่ะ เราได้รับรางวัลนานาชาติด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรางวัลรางวัล Product of the Year รางวัลเหรียญทองนะคะ ที่ได้รับจากฮ่องกงนะคุณผู้ชม และจะบอกเลยวันนี้ใครที่มีปัญหาจะเป็นภูมิแพ้เอ่ยเป็นไซนัสเอ่ยมีอาการนอนไม่หลับมีอาการอ่อนเพลียไม่มีแรง อยากจะหันมาดูแลสุขภาพตัวเองคุณผู้ชมคะโทรมาได้เลยนะคะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ แปด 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 ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ แปด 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 หรือ add ไลน์มาก็ได้ค่ะที่ แอท เทเลเซล วันนี้มิ้นให้คุณผู้ชมแบบนี้ไปเลยสองกระปุกค่ะ จากปกติเนาะ สองพันห้าร้อยแปดสิบ บาท วันนี้ลดให้เลยค่ะ เหลือ หนึ่งพันแปดร้อย บาท แต่ถ้าคุณผู้ชมโทรมาเร็วกว่านั้นนะคะ เก้าสิบเก้า สายแรกที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ แปด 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 หรือ add ไลน์มาที่ แอท เทเลเซล มิ้นแถมเพิ่มแบบนี้ค่ะน้องอาร์มคุณผู้ชม ให้ไปอีกหนึ่งกล่อง
ได้สามกล่องเลยค่ะ
ได้สามกล่องทั้งหมดเกือบ สี่พัน บาทนะคุณผู้ชมนะ ลดให้คุณผู้ชมเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้น แต่คุณผู้ชมต้องโทรให้ทันนะคะ เก้าสิบเก้า สายแรกค่ะที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ แปด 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 หรือ แอท เทเลเซล ได้เลย ต้องบอกคุณผู้ชมนะคะ ถ้าโทรทัน เก้าสิบเก้า สายมิ้นส่งให้ฟรีด้วย เก็บเงินปลายทางก็ได้ จองสิทธิ์ก็ได้ค่ะ พร้อมจ่ายเมื่อไหร่บอกเราได้เลย เซตนี้คุณผู้ชมค่ะ เราสุขภาพดีแบบยาวๆ แค่วันละ ยี่สิบ บาทเอง นอนหลับก็สบาย นอนหลับก็ลึก ลดอาการการที่เป็นภูมิแพ้ได้ด้วย แก้อาการอ่อนเพลียเราได้ด้วย กระปรี้กระเป๋า ใครที่มีปัญหาคุณผู้ชมค่ะ ป่วยง่าย เหนื่อยง่าย เพลียง่าย หายใจติดติดขัดขัด นอนไม่หลับ หลับไม่สบาย ตื่นตอนกลางคืน โอ้โห แล้วอยากจะลดอาการภูมิแพ้ อยากจะเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเอง ต้องทานคุณผู้ชมค่ะ กระปุกนี้เห็นผลดีเห็นผลไวหลายคนทานแล้วเห็นผลคุณผู้ชมทราบไหมคะตอนนี้ยอดทะลุไป หนึ่งแสนกระปุกแล้วน้องอาร์มขายดีมากใครๆทานก็เห็นผล ย้ำคุณผู้ชมนะคะว่า ชิเซนตัวนี้ช่วยลดอาการไมเกรนเสริมสร้างภูมิคุ้มกันป้องกันเชื้อไวรัสได้นะคะไม่ว่าจะเป็นโควิดหรือฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะรอบนี้บอกคุณผู้ชมเลยนะคะว่าปกติรอบที่แล้วที่เรามานะคะเราให้แค่สองกระปุกเอง
ค่ะ
สองกระปุกตอนนั้นสายเข้ามากว่าสองร้อยสายนะวันนี้มิ้นให้สามกระปุกแล้วถูกกว่าด้วยคุณผู้ชมค่ะแน่นอนสายรันมาเยอะกว่าคราวที่แล้วแน่นอนนะคะแต่คุณผู้ชมค่ะรีบโทรเข้ามาค่ะนะคะยังทันนะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ แปด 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 นะคะหรือ add ไลน์มาที่ แอท เทเลเซล ได้เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะมิ้นให้ไปเลยสองกระปุกแถมอีกหนึ่งกระปุก หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ แปด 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 หรือ แอท เทเลเซล คุณผู้ชมค่ะเซตนี้ลดปัญหาภูมิแพ้แก้อาการอ่อนเพลียใครที่มีอาการป่วยง่ายเหนื่อยง่ายเพลียง่ายหายใจติดติดขัดขัดนอนไม่หลับหลับไม่สบายนะคะหรือว่ามีอาการไมเกรนเป็นโรคภูมิแพ้อยากจะเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองใครที่เป็นเสาหลักเหมือนมิ้นรับประทานได้เลยใครที่เป็นผู้สูงอายุก็ทานได้หนึ่งร้อยแปดสิบแปดสายแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะยังไงเพิ่มเนาะเพิ่มเนาะเพิ่มเป็นสามร้อยสายไปเลยนะคะโอกาสสุดท้ายคุณผู้ชมสามร้อยสายวันนี้ค่ะให้ไปเลยสามกระปุกนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาท ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ แปด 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 หรือ แอท เทเลเซล ขอให้ทันค่ะ
เซตนี้ราคาไม่แพงนะคะแลกกับสุขภาพของเราแล้วก็การนอนหลับสบายค่ะขอบคุณคุณมิ้นมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ช่วงนี้ตามรายการข่าวเป็นข่าวต่อค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สามารถโทรได้เลยนะฮะทั้งสองท่านนะขอบคุณทั้งสองท่านด้วยพักกันครู่เดียวครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้ามีสีสันสวยๆงามในต่างจังหวัด
ซี ไนน์ ไฟเบอร์ดี ประกอบด้วย แอลคาร์นิทีน สารสกัดจากอัลฟาฟา สารสกัดจากถั่วขาว กัวกัม